สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูช้างเต้นกันนะครับ Let's go โคตรเท่เลยครับ น้องๆ สินี่เป็นแบบกดรีโมทนะครับ นี่ นี่โอ้โห เป็นไงล่ะครับ กล่องมันไปไหนอ่ะ ขอดูกล่องมันหน่อยเซ่ นี่โอ้โหโคตรพร้อมเพรียงกันเลย นี่เราจะให้ดูกล่องมานะครับ นี่ อันนี้ซื้อมาในราคา 550 บาท นี่เห็นไหม กล่องเป็นแบบนี้นะครับ ใส่ถ่านมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะครับ มันจะเล่นท่าได้เห็นนะ
เขารวมตัวกันแล้ว
นี่ รวมตัวไปประท้วงใช่ไหมมากลับมา เดี๋ยวเราจะลอง กดเพลงที่สองกันมา พร้อมกันหรือยัง เดี๋ยว เราจะกดเพลงที่สอง Let's go ไป นี่ <laughs> กระดึบกระดึบ มีไฟที่ตาด้วย มาอาจารย์ <laughs> เปลี่ยนเพลงเลยเอาเพลงที่สาม stop ก่อน อ๋อผิดรีโมทรีโมทนี้ไม่ได้ใส่ถ่าน <laughs> ตอนนั้นคว่ำ
มันสั่งให้เสียได้
เพล งที่สาม เอา โอเคสำหรับวันนี้ก็ พอเท่านี้ละกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย